สวัส
สวัสดีจ้า พวกเฮาแก๊งนางฟ้าต๊วดงัด มื้อนี้เฮาสิมายำมาม่าจ้า
แถมลูกชิ้นพร้อมจ้าลูกชิ้นแซม
เลิศๆได้จ้าลูกชิ้นเนื้อจ้า
แมน
ขาดบ่ได้เด้อจ้า นี่จ้า น้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำขั้นตอนแรกเด้อจ้าใส่เส้นจ้า
พี่ลีนระดา ลูกชิ้นของฉัน ต่อไปลูกชิ้นนะคะ
ตัว ได้แค่แต่งตัวสวีสวัสดอยู่แถวนั้น
ที่เด็ดเลยจ้าราดน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ว้า
แค่นี้
วว้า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 ว
ก็แซ่บ
จะแซ่บแห้งจ้า
โอ้ my god
ราดได้เด้อจ้า
ปลาร้าแม่บุญล้ำ แม่บุญล้ำแม่บุญล้ำ ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
เอาเธอกินได้ยังนี่ ฉันอยากแล้ว
เดี๋ยวต้องทดสอบพลังคืนก่อน อู้แห้งอยู่ตัวนี้เธอ
เอาเสร็จละเสร็จละ
อู้พลังคืนบักหลายกินเลยเธอ
พักละพักละ
โอ้ยมีอยู่
คนกินแซ่บหลาย คนขายชอบนัก คนกินแซ่บคัก
นี่ ว่าแต่น้ำยำซื้อได้อยู่ไสเกาะ
ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
เลิศแซ่บ เผ็ด ว้าวแม่